Take off.
I wanna take you to a place not very far from here.
ซื้อโดรนการเกษตรกับคูโบต้าครบครันอุ่นใจมากกว่า โดยโดรนการเกษตร DJI kubota รุ่น T20P นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยสยามคูโบต้าสำหรับโดรนการเกษตร DJI รุ่น T20P แพ็กเกจโดรนการเกษตรนะคะ แบตเตอรี่ 2 ก้อน ราคา 320,000 บาท อุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ ก็จะมีแบตเตอรี่ T20P ราคา 42,000 บาท แท่นชาร์จแบตเตอรี่ T20P ราคา 33,000 บาท ชุดถังหว่านปุ๋ย T20P ราคา 28,000 บาทค่ะ โดยการทำงานจุดเด่นของตัวโดรนการเกษตรนะคะ ทำงานเร็วสูงสุด 10 เมตรต่อวินาที ใบพัดจำนวน 4 คู่ค่ะ รัศมีการฉีดพ่นกว้าง 7 เมตรค่ะ หัวฉีดเจ็ตนะคะทำงานได้ถึง 5 ระดับ ฉีดพ่นได้ทั่วถึงได้ปรับใช้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ค่ะ ถังบรรจุสารอยู่ที่ 20 ลิตรค่ะ ระบบหัวปั๊มนะคะ เป็นปั๊มแม่เหล็กช่วยเพิ่มแรงดันได้สูงถึง 12 ลิตรต่อนาที ตัวโดรนนะคะมีกล้องคมชัดระดับ Ultra HD นะคะ พร้อมไฟ LED ค่ะส่องสว่าง 4 ดวง ระบบเรดาร์รอบทิศทาง 360 องศา ป้องกันทั้งแนวดิ่งและแนวราบค่ะ พร้อมกล้องบริเวณหน้าตัวโดรนนะคะ ตรวจจับสิ่งกีดขวาง รัศมีตรวจจับนะคะอยู่ที่ 20 เมตรค่ะ โดยโดรนนะคะจะหยุดก่อนชนสิ่งกีดขวาง 2.5 เมตรค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวโดรนเกิดความเสียหาย ใช้เวลาชาร์จประมาณ 9-12 นาที อายุการใช้งานแบตเตอรี่นะคะ รับประกันรอบชาร์จถึง 1,500 รอบชาร์จตัวแบตเตอรี่นะคะคายประจุอัตโนมัติในกรณีที่ไม่ได้ใช้งานนานเกิน 7 วันค่ะ ระยะบินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรนะคะ ซื้อโดรนการเกษตรกับคูโบต้าครบครันอุ่นใจมากกว่า อุ่นใจที่ 1 บริการหลังการขายมาตรฐานสยามคูโบต้า อุ่นใจที่ 2 อุ่นใจกับประกันชั้น 1 นานสูงสุด 2 ปี อุ่นใจที่ 3 อุ่นใจกับสินเชื่อโดรนที่มีให้เลือกหลากหลาย อุ่นใจที่ 4 อุ่นใจกับการอบรมจนกว่าจะบินเป็น อุ่นใจที่ 5 อุ่นใจกับการสะสมแต้มคูโบต้าแฟมิลี่เพื่อรับส่วนลดหรือของที่ระลึกมากมายค่ะ หากท่านใดสนใจโดรนการเกษตรคูโบต้าสามารถติดต่อได้ที่คูโบต้าสรรค์วิทยุ 2009 สุพรรณบุรี ติดต่อได้ที่เพจ Facebook Line แอดหรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0855818889 หรือเบอร์ 0810116868 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ